งานวันนี้ครับมาทำอะไรครับ
ก็มาเป็นสักขีพยานใน ของการร่วมมือกันระหว่างของเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
ครับ ดูแล้ววงเงินประมาณ 1,500 ล้านบาท คุณคิดว่าจะทำให้ฟุตบอลไทยเป็นยังไงต่อไปในอนาคต 8 ปีข้างหน้า
ผมว่าน่าจะทำให้วงการฟุตบอลตื่นตัวพอสมควรนะครับโดย ถ้าเรามองในตัวของ บริษัทที่เข้ามาเขาเป็นบริษัทด้านการบันเทิงนะครับมีบุคลากรที่ผมว่าน่าจะทำให้ดึงดูด แฟนบอลที่ให้เข้ามาดูฟุตบอลมากขึ้นนะครับผมว่าสิ่งนี้จะทำให้เหมือนวงการฟุตบอลตื่นตัวมากขึ้นแล้วก็ในส่วนของเม็ดเงินผมว่าน่าจะทำให้สมาคมน่าจะเอาไปช่วยใช้จ่ายเพื่อที่จะพัฒนาฟุตบอลไทยให้ก้าวต่อไปครับ
เรื่องสโมสรบ้างครับ เราถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในสโมสร
ครับผม
ผลงานที่ผ่านมาเป็นไงหลังโควิด
ก็เอาจริงๆก็ต้องยอมรับว่ามัน เราก็คาดหวังว่าจะได้ดีกว่านี้นะครับแต่ว่าโอเคครับโดยภาพรวมเราก็คิดว่าเราน่าจะดีขึ้นไปเรื่อยๆเพราะ อาจจะอย่างที่บอกว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงเยอะครับตอนนี้อยู่ในช่วงเราปรับจูนกันแล้วก็ทิศทางของเราก็ดีขึ้นแล้วเรามีความคาดหวังว่า เมื่อโมเมนตัมกันกลับมาเราก็น่าจะ พัฒนาไปสู่จุดที่พวกเราคาดหวังไว้ครับผม
บรรยากาศของแฟนบอลประจวบเขามาได้เป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้เขาอยู่ Thaileague
หมายถึงว่า
บรรยากาศของแฟนบอลบรรยากาศของคนดู
ครับผม ก็ โดยปกติแล้วเวลาแข่งที่บ้านนะครับแฟนบอลจะเต็มสนามตลอดแต่โอเคครับด้วยสถานการณ์อย่างที่เราทราบกันนะเนาะมันด้วยมาตรการต่างๆที่คนเข้ามาดูในสนามก็จะอาจจะน้อยลงไปอะไรมาเนี้ยเพราะว่าโดยปกติประจวบก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 คนแต่ว่าอาจจะได้แค่ 25% ก็อยู่แค่ 1,000 กว่าคนแน่นอนแล้วก็ ในเรื่องของ เสียงเชียร์ก็อาจจะลดน้อยลงไปบ้างแต่ว่าในเรื่องของกำลังใจทุกคนมีให้พร้อมเหมือนเดิมครับแล้วก็ทุกคน เขาเรียกว่าพร้อมที่จะยืนหยัดเคียงข้างสู้เคียงข้างและสู้ไปกับนักฟุตบอลและกับทีมครับผม
ร่างกายของเราหน่อยครับ เป็นไงบ้างตอนนี้
ก็ถือว่า โอเคครับก็ถือว่า สภาพร่างกายอาจจะได้พักโควิดมาหรือเปล่าไม่รู้เนาะได้พักนานแล้วก็ทำให้มีเวลาในการเตรียมร่างกายมาพอสมควรครับก็รู้สึกว่าตัวเองก็ มีความสุขในการเล่นทุกๆนาทีที่มีโอกาสได้ลงเล่นครับแล้วก็คิดว่าก็น่าจะยืนหยัด เล่นได้ ตามจำนวนนาทีหรือจำนวนเวลาที่ในการแข่งขันแต่ละแมตช์นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็อาจจะได้ด้วย น้องๆเครดิตน้องๆในทีมช่วย support ด้วยเราด้วยครับผมครับ
ยังเล่นได้อีกกี่ปีครับ ในฐานะที่ดูแลตัวเองดีนะ ดีระดับหนึ่งของแถวหน้าของนักเตะเลย
ที่จริง คาดหวังไว้ว่ากี่ปีก็คงไม่ได้ระบุว่าต้องเป็นกี่ปีครับก็อยู่ที่ว่าเราเล่นแล้วเรามีความสุขมากน้อยแค่ไหนแล้วตอนนี้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขอยู่แล้วก็อีกส่วนสำคัญคือเราคิดว่าถ้าเราเล่นแล้วเรายังมีประโยชน์ต่อทีมเราไม่ได้เป็นภาระให้กับน้องๆมากจนเกินไปก็คิดว่าก็ยังมีความสุขณตอนนี้อยู่ครับผม
ฝากแฟนบอลพีทีประจวบครับ
ก็ ถึงแฟนบอลพีทีประจวบก็ขอ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลนักกีฬาพีทีประจวบ FC เยอะๆนะครับพวกเรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจจะทำผลงานให้ดีขึ้นแล้วเราจะกลับไปยืนในจุดที่พวกเราเคยยืนอยู่ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ